พื่อน เพื่อนทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มายามตงยามตอนนำกันเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาถ่ายามตงเนาะ เพิ่นว่าปลาลงตงน้ำมันไหลเนาะ น้ำกำลังไหลลงตงลงตอนกัน มันสิย้อนแสงจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ มันสิเป็นย้อนแสงจักหน่อย ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ หลายๆ เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้พาเพื่อนๆ มายามตง หาปูหาปลา เพิ่นว่าปลาลงตงลงตอนก็สิพอได้กินอยู่ติเนาะ นี่ค่ะตง เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่ค่ะ นี่สั่น ตั้งไหล เมื่อคืนฝนตกหนักเนาะ ฝนตกแฮง เพิ่นก็ได้ปลากันลงตงลงตอนกันหลายกันมายาม แต่ว่าก็มีพี่น้องมายามไปก่อนแล้วล่ะ ก็พอดีแล้วสวย แต่ว่าเบิ่งรอเบิ่งของจักประมาณจักชั่วโมงหนึ่งเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ยามไปวังหัน เดี๋ยวสิพาเพื่อนๆ ย้ายมาเบิ่งเนาะ โตตงเพิ่นไว้จังใด ตงบ่ใหญ่ดอกค่ะ ตงน้อยๆ นี่เนาะ ประมาณส่ำ ปลาแบบว่า ปลาน้อยซ้อเต็มอยู่เนาะค่ะเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อค่ะเด้อ ปลาตัวน้อยๆ สิเต็มเลยเพื่อนๆ ปลาตัวน้อยๆ เพื่อนๆ ปลาตัวน้อย ปลาน้อย แบบเต็มเลย แบบคือซ้ออยู่ข้างตงเนาะ ปลาน้อยเต็มเลย เพิ่นสิมาใส่ไว้ได้สองมื้อแล้วเนาะเนาะ แต่ว่าน้ำมันก็มีเนาะ น้ำก็มีแบบว่า มีอยู่แต่ว่าบ่ไหล เป็นน้ำนิ่งเนาะ สิได้บ่หลาย ปลาน้อย ปลาน้อยแบบว่า ซ้ออยู่แบบว่าอยู่หน้าปากอ่าวเนาะ สังเกตเบิ่งดีๆ เด้อเพื่อนๆ สิเป็นแบบว่า เต็มเลย อยู่หน้าปากอ่าวแบบว่า แต่ว่าสิเข้าแพหรือเข้าตงบ่เท่านั้นล่ะ มีสองอย่าง แล้วสิมีควายน้อยพร้อมเนาะ ฮัลโหล ฮัลโหล นี่สิให้เบิ่งเพื่อนๆ เบิ่งแบบว่าน้ำไหลเย็นสบาย นั่งรอเนาะค่ะเนาะ นั่งรอว่าปลามันสิเข้าตงได้ส่ำใด สิเอาให้เพื่อนๆ เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ รู้แต่ว่ามีงูแล้วล่ะ เลี้ยวไปเห็นงู เห็นงูเข้าตงตัวหนึ่ง เลี้ยวไปเห็นงูแบบ ก่อนหน้านี้เพิ่นสิยามไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นสิยามไปแล้วล่ะ ได้ประมาณถ้วยนี่ล่ะ เพิ่นเอาให้เบิ่งไปประมาณถ้วยนี่ล่ะ พี่น้องกันนี่ล่ะ เพิ่นมายามก่อน ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ